สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม Versys นะครับ ตัวรถสวยครับ อันนี้ไมล์ไม่เยอะครับ ยางหลัง Pirelli ครับ Rosso Corsa นะครับ สภาพดอกยางเต็มๆเลย มี crash bar นะครับ กันล้ม ชุดใหญ่ ยางหน้าเหลือใช้ยาวๆเลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยน ชิวหน้าแต่งครับ กาดแฮนด์นะครับ กาดหม้อน้ำนะครับ โช้คซับแทงนะครับ ปรับได้ ของเดิม Versys นะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ รมดำ ดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์ เก้าพันสอง นะครับ ฟังเสียงเครื่องกันครับ ร้าน แปดสิบเอ็ด ไบค์ สาขาเพชรบูรณ์ ขอขอบคุณครับ